ทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่channel pear chanel นะคะ เย่ก็ห่างหายไปนานอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้แพรจะมาแพ็คพัสดุลูกค้ากันค่ะ ก็มีหนึ่งคนนะคะเป็นของน้องพีนะ น้องพีสั่งบ่อยมาก โอเคนะคะ ก็มันมีเยอะกว่านี้นะคะ ที่คนสั่งแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ให้เรารีวิวนะคะ ก็น้องพีสั่งไปเป็นสบู่แบรนด์เรานะคะ เป็นรสน้ำผึ้งนะคะ เอ้ยไม่ใช่รสบลูเบอร์รี่นะคะ5ก้อนค่ะ สบู่อยู่ยังเหลือนะคะ ใช้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะแล้วก็เป็นรสน้ำผึ้งนะคะ จะมีอยู่2รสเนาะ5ก้อนค่ะ ก็สั่งไปทั้งหมด10ก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่นะคะ ก็อย่างแรกค่ะจะเป็น แซนด์วิชริลัคคุมาไส้สีเขียวนะคะ มีแท็กนะ แล้วก็เป็นโมนิโมนินะคะ โมนิโมนิกระต่าย1อันค่ะ โมนิโมนิปลาฉลามนะคะ อันนี้น้องเขาจ่ายตังค์แล้วนะคะ ที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็เป็นโมจิซิลรูปบัวนะคะ ใส่แพ็กเกจให้เราเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมให้นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องพีมากๆเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้า อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะ บ๊ายบาย ลืมบอกนะคะ ใครอยากให้แพรทำอะไรทำสกูชี่แท็กอะไร คอมเมนต์มาเลยนะคะ 5 อันดับสกูชี่อะไรอย่างนี้นะ ก็คือแพรไม่ได้โดนท้าอะไรก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ ก็ใครอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มาเยอะๆเลยแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้แพรด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ